รวยยังจ๊ะ ฉันดูรวยยัง พยายามรวยจังเลยนะ พยายามรวยจังเลย เอ้ดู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 สร้อยหอยนี่มัน รวยยังจ๊ะ รวยยัง ขับไปไหนเพื่อนก็มอง รถเจ๊ก เจ๊กไม่เลี้ยว เจียวไม่เล็กนะจ๊ะ ไม่เล็กนะจ๊ะ ดูดูดูเล็กหรือเปล่า ดูดูเป็นไง นะ รถจีน ชุดบาบัสจีน แทงสามร้อย ล้อไปเถอะ ไม่มีสนใจ ไม่มีใครสนใจนะ โอ้โหสารพัดคอมเมนต์ <laughs> ไอเราก็นับ นับเงินจนเมื่อยมือ แต่งจนแบบ แต่งจนท้อเลย เนี่ย ส่งกลับอีกแล้ว แต่งจนท้อ พวกก็ล้อไม่หยุด <laughs> ล้อทุกวัน ร้านอื่นก็แต่งกันมีเยอะแยะ แม่งนึกถึงกูร้านแรกอะ เอฟ ซี ตัวจริง นะ พอพูดถึงแท้งนี่นึกถึงกูก่อนเลย ไอ้ร้านชลบุรีอะที่ปากสู้มือสู้ตีนอะเฮ้ยกูสู้อยู่แล้ว กูเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ นะ กูปากถึงใจถึงอยู่แล้ว ก็ทนทนหน่อยนะ คนที่ล้อก็ทนทนหน่อย ยังแต่งกันอีกยาว อยู่ในมือผมอีกยี่สิบสี่คันอะ เออ ดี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 แท้งสามร้อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูรีวิวก่อน <laughs> ใจเย็นใจเย็น แท้งสามร้อยที่มาดูใกล้ๆ โอ้ยเราแต่งแต่งแบบหลากหลายมากเลยนะ นี่นี่เป็นงานแรปสติกเกอร์นะ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ แล้วก็ คิ้วล้อกันชนเป็นดำเงานะ เดิมทีรถเป็นสีดำอยู่แล้วนะ เออ ลูกค้าบอกว่าอยากได้มันฉีกๆหน่อย เอาแบบเห็นแล้วสะดุดตาเลย <laughs> สะดุดอยู่แล้ว <laughs> สะดุดแน่นอน นะ เออ พวกก็ล้อไม่หยุดเลยอ่ะ สะดุดอยู่แล้วล่ะ นะ เดี๋ยวโพสต์รูปไป ลงเพจไป เดี๋ยวพวกก็ล้ออีก พยายามดี <laughs> ผมบอกเลยนะ ไม่มีผล ไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ไม่มีราคาเลยนะ ลูกค้าผมแต่ละคนนะ คือผมรู้เลยว่าไอ้รถสิบกว่าล้าน จี หกสาม ใครๆก็ซื้อได้ ผมเองก็ซื้อได้ ซื้อได้หมดแหละ แต่ถามหน่อยเราจะไปซื้อตามใจปากพวกมึงได้ยังไง <laughs> ไม่จำเป็น กูความสุขแค่นี้อ่ะ กูแต่งแค่นี้รถของเล่น รถเลโก้ นะ เบื่อๆก็แปลงไปหลายๆหน้า หลายๆรูปชุดแต่งมันมีเยอะนะ แท้งสามร้อยนี่เป็นค่ายเดียวเลยนะ ในประเทศไทยนะที่แบบว่า แต่งชุดแต่งที่ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปทรงได้ ยังไม่เห็นมีค่ายไหนทำนะ มีแค่เกตบอลค่ายเดียว เราแต่งบาบัสใช่ไหม ใช้สักปีหนึ่งเบื่อ รื้อออก แล้วก็แต่งชุดใหม่เข้าไป ใช้อีกเบื่อ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อ่ะ พูดถึงชุดแต่งครับ อันนี้เราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆเนาะ ชุดแต่งแท้งสามร้อยนะฮะ ชุดบาบัสครับ บาบัส บาบาบุส ชุดแต่ง ชุดแต่งจีนครับ จีนเป็นผู้ผลิต รถก็จีนผลิตนะ แต่ประกอบที่ไทยนะครับ ที่ระยองนะฮะ เกตบอลนี่มีมานานแล้วนะครับ สามสิบ ปีนะฮะ แบรนด์ของเกตบอลมอเตอร์นะฮะ แต่ไทยเพิ่งนำเข้ามาขายก็ สองสาม ปีนะครับ แต่ตอนนี้กระแสยอดนิยมนี่เยอะมากๆนะ ยอดจองเป็นหมื่นคันอะในเวลา สองสาม เดือน ตัวดีเซลราคาล้านนึง จับต้องได้อยู่แล้วแล้วดูรูปทรงมันดิเย็ดเข้หล่อจริงหล่อจริงนะไม่ได้อวยนะหล่อจริงถึงส่วนตัวผมจะไม่ได้ใช้รถนะครับรถผมมีเยอะแล้วไม่อยากจะไปซื้อให้มันมันเต็มลงเต็มอู่หรอกคือผมมองว่ามันมันมันตอบโจทย์ นะ ไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะหารถใหม่ๆมาใช้นะผมว่ามันโอเคนะ นะ อ่ะคันนี้มีชุดแต่งนะครับแล้วก็แรปสติ๊กเกอร์นะครับนะเป็นเทามุก คล้ายๆเทาแลมโบครับออกมุกม่วงนะฮะ แล้วก็มีล้อครับนี่ ล้อขอบยี่สิบสองนะครับล้อฟอร์สสั่งผลิตนะฮะมีโลโก้ B ด้วยนี่เห็นเปล่าอุ้ยเฮียแว่นหลุด <laughs> นะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนะ นะคันนี้ก็มีแค่ชุดแต่งแล้วก็ล้อนะฮะ ชุดแต่งที่เห็นก็มีมีในเซ็ตก็มีครอบกระจกดำเงามือจับดำเงา อ่าบาร์ด้านบนนะฮะแล้วดูดิ สติ๊กเกอร์นะเนี่ยดูดิ นี่สติ๊กเกอร์นะ งานสีชิดซ้ายเลยอ่ะเจอสติ๊กเกอร์ไปอ่ะ โอ้โห ผมเป็นคนเลือกให้ลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าแต่งเลยแต่งเลยอะไรคิดว่าดีแต่งเลย นะ นี่นะมีบาร์ด้วยครับ มีเพจร้านนะเป็นแผ่นเพจฮะเป็นอลูมิเนียมแปะไว้ให้รู้นะว่าแต่งกับเรานะครับ นะแต่งกับผมผมดูแลหมดเลยนะฮะมีปัญหาอะไรออกไปแล้วผมดูแลสวิตเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวคันนี้จะสไลด์กลับนะครับ นะแล้วก็ไปส่งลูกค้าช่วงเช้าๆที่กรุงเทพนะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วหล่อแล้วแต่ผมบอกลูกค้านะถ้าได้เบรกอีกชุดหนึ่งหล่อเลย เบรกหนึ่งชุดหล่อเลยเนี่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 ยแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยหล่อเลย เนี่ยอย่างเงี้ย ฮะ ล้อได้แล้วนะขาดเบรกสักชุดหนึ่ง โอ้ย หล่อ หล่อสัตว์ หล่อเชี่ยเชี่ย นะ ฝากไว้ดีกว่านะก็ทนทนหน่อยนะ คนที่ล้อก็ทนทนหน่อยยังแต่งกันอีกยาวอยู่ในมือผมอีกยี่สิบสี่คันอ่ะ ไม่ได้คุยนะนั่งนับแล้ว ยี่สิบสี่คันแต่งไปเถอะ ก็แปลกเหมือนกันนะ เออเออลูกน้องบอกไม่มีที่จอดแล้วครับ แน่นอู่เลยครับ ที่ร้านอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดคันยังไม่มาอีกยี่สิบสี่คันโอ้โหตามคิวนะฮะใจเย็นๆนะฮะก็ทนทนหน่อยนะอยากล้อก็ล้อไปทนหน่อย พวกเขาอยากแต่งอ่ะเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว หล่อปะล่ะแต่งออกมาแล้ว โคตรหล่อ นะทนทนหน่อยนะฮะ แปลกนะ เวลามีเรื่องราวดราม่าอะไรก็ตามนะแม่งไอ้พวกคอมเมนต์ชาวเกียร์นั้นนึกถึงกูก่อนเลย อ๋อไอ้ร้านที่แต่งบาบัสปลอมมาเหรอไอ้อู่ชลบุรีเหรอ ปากสู้มือไอ้นี่ปากสู้มือกูสู้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเลย เออมึงอย่ามึงอย่าแซกถึงกูดิร้านอื่นก็แต่งกันมีเยอะแยะแม่งนึกถึงกูร้านแรกอะ เอฟ ซี ตัวจริง นะพอพูดถึงแท้งนี่นึกถึงกูก่อนเลยไอ้ร้านชลบุรีอะที่ปากสู้มือสู้ตีนอะเฮ้ยกูสู้อยู่แล้วกูเป็นคนอย่างเงี้ยแหละนะกูปากถึงใจถึงอยู่แล้ว แหมร้านอื่นก็มีแต่งเยอะแยะ นึกถึงกูก่อนเลยนะนี่ เอฟ ซี ตัวจริงนะ นะ อ่ะเราก็มีหน้าที่แต่งนะครับใครอยากดราม่าก็ดราม่าไป แต่งรถนะฮะอ่าแต่งไป ก็ สี่แสนอะแค่นี้นะก็ได้เสื้อสองตัวคุ้มครับคุ้ม นะ แต่ง สี่แสนได้เสื้อสองตัว คุ้มอยู่แล้ว นะ ขยันไม่อดตายหรอกครับส่วนมากจะอดนอน <laughs> นี่ก็สี่ทุ่มแล้วยังนั่งรีวิวอยู่เลย <laughs> เออฝากด้วยแล้วกันนะแต่งแท้งแต่งฟอร์ดนะตึงตลอดอยู่แล้วนะ Shana E-sport ชลบุรีนะครับนะเอาฝากด้วยแล้วกันนะช่วงนี้แทงเยอะจริงๆกระแสดีจริงๆนะฮะ นะ แย่งลูกตา นะแย่งลูกตา นะ ไม่เด่นก็ไม่เห็นครับฝากไว้ฝากไว้